สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งเนาะอ่าเทคนิคการตอนนะครับบักขามเลียนบักขามเทศนะครับเนาะอันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับเป็นต้นตอนของบักขามเลียนบักขามเทศที่ผมปลูกมาแล้วประมาณสองปีเนาะแล้วผมก็ตัดนะครับเนาะกิ่งเก่าออกตอนกิ่งเก่าออกแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยจะมีห้อยตัดกิ่งเก่าตอนกิ่งเก่านะครับเนี่ยอ่ากิ่งเก่าเนาะอ่ามันจะแตกหักหน่อยมันจะแตกหักซ่าหรือว่าอ่าแขนงมันจะน้อยเนาะครับเนาะผมก็เลยตัดออกตอนออกให้เขาแตกกิ่งกระโดงแตกกิ่งกระโดงเพื่อหยังเพื่อที่จะเขาจะมาตอนกิ่งกระโดงนะครับเนาะไปขายหรือจำหน่ายหรือเอาไปปลูกเองเนาะครับกิ่งกระโดงที่ตอนกะมีขนาดประมาณเหรียญห้าเนาะครับเนาะหรือเหรียญสิบเนาะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าเขาสามารถตอนได้ตั้งแต่ประมาณขนาดกิ่งประมาณเหรียญบาทเนาะนะครับเนาะแต่ว่าก็คืออยากถูกใจลูกค้าเขาก็ตอนประมาณเหรียญห้าหรือเหรียญสิบเนาะครับเนาะเนี่ยถ้าเหรียญสิบก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณใหญ่กว่านิ้วมือผมเนาะถ้าเหรียญห้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะเขาก็ตอนอ่าไว้ถ้าปลูกเองแน่ไว้ถ้าจำหน่ายให้ลูกค้าแน่นะครับการตอนนะครับเนาะก็บ่ยากเนาะเขาก็แค่ อ่ามาเฉือนนะครับเขาเอิ้นมาเฉือนอ่าให้นะครับเกิดแผล เนาะอ่าอันนี้ผมเฉือนนะครับให้เกิดแผลนะครับเนาะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับประมาณนิ้วหนึ่งจังซี่ล่ะเฉือนให้เกิดแผลทิ้งไว้นะครับเนาะอ่าสองถึงสี่มือผมจังเอาตุ่มมาหุ้มนะครับเนาะถ้าเขาบ่เฉือนให้เกิดแผลแล้วบ่ตาก อ่าให้นะครับเยื่อเจริญมันแห้งเขาก็ต้องขูดเยื่อเจริญออกนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าเขาก็ต้องใส่น้ำยาเร่งรากแต่ของผมใส่เทคนิคในการเฉือนนะครับเนาะแล้วก็ตากแดดตากลมไว้ประมาณ สองถึงสี่ มื้อนะครับเนาะบ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่รากก็ออกดีนะครับผมก็มาหุ้มตุ้มนะครับเนาะเขาก็มาเปิดแผลที่เฉือนใหม่นะแล้วก็มัดตุ่มนะครับเนาะก็แค่เป็นตุ่มธรรมดามัดให้แน่นๆอย่าให้มีนะครับเนาะ ช่องอากาศเขาเอิ้นนะครับอย่าให้มีช่องที่ทำให้ฝุ่ยบักพร้าวมันแห้งได้เร็วเนาะครับเนาะเป็นอย่างคือเป็นในลักษณะแบบนั้น รากจะบ่เดินให้เต็มตุ้มนะครับเนาะซื่อใดหรือว่ามุมใดนะครับเนาะที่เฮาอ่าหุ่มบ่ดีเนาะครับเนาะรากจะบ่เวียนนะครับเนาะรากมันถืออากาศตรงนั้นถือแสงตรงนั้นความชื้นในตุ่มบ่มีความชื้นในขุยบักพร้าวตรงนั้นบ่มีนะครับรากจะบ่เดินให้ทั่วตุ่มรากจะบ่เดินให้เต็มตุ่มเนาะครับเนาะ รากบ่เดินให้ตัวตุ่มรากบ่เดินให้เต็มตุ่มเป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะรากก็หลายคือเก่านะครับเนาะอ่าเฮาอยู่ที่ว่าเฮาจะตัดอยู่ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนหลังจากนี้นะครับเนาะรากก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่านะครับเนาะมันบ่ทั่วตุ่มมันอาจจะบ่ถึกใจลูกค้ามันอาจจะเบิ่งว่าโอ้ยกิ่งที่เฮาตอนกิ่งที่เฮาขยายพันธุ์ไปนี่เขาจะรอดบ่มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะครับเนาะอ่าเฮาก็เลยต้องหุ้มให้ดีนะครับเนาะมัดให้แน่นๆนะครับเนาะบ่ให้มีแผลในการหุ้มนะครับเนาะแม่นเป็นขุยบักพร้าวแม่นหุ้ม เป็นตุ้มตอนนะครับเนาะบ่แม่นหุ้มแบบทอฟฟี่นะครับเนาะแผลในการหุ้มนะครับในอ่าการหุ้มตุ้มนะครับเนาะขุยบักพร้าวเฮาก็มัดให้มิดชิดมัดให้แน่นๆบ่ได้ยากเนาะครับเนาะแค่มัดให้อ่าแผลตรงนั้นมันชิดๆแผลตรงเฮาผาด แผลตรงเฮาปาดขุยบักพร้าวแผลตรงเฮาปาดตุ้มตอนมัดให้แน่นๆมัดให้ชิดๆจะเฮ็ดให้นะครับเนาะรากนะครับเนาะเดินเต็มถุงเนาะครับเนาะเขาจะบ่ได้เจออ่าหมองที่อ่าบักขุยบักพร้าวเฮาเนี่ยอ่าบ่ชื้นนะครับเนาะรากเขาก็จังจะอ่าบ่เดินมานะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาหุ้มดีเนาะจังใดกะอ่าเดินมาแน่นอนเนาะครับเนาะเนี่ยอ่าขูดนะครับเนาะเฮาก็จ้งไว้จักน้อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮานะครับขูดกับเปิดประมาณนิ้วนึงเนาะครับเนาะนิ้วกว่าๆเนาะแล้วเฮาก็หุ้มนะครับเนาะบ่ยากนะครับในการหุ้มก็มัดให้แน่นๆนะครับการเปิดแผลก็บ่ยากแค่เปิดให้ประมาณนิ้วนึงเพื่อที่จะให้นะครับเนาะอ่าเยื่อเจริญนะครับเนาะเขาตายถ้าเฮานะครับบ่ตัดเยื่อเจริญบ่ขูดเยื่อเจริญออกแต่หลายๆคนก็อยากได้เร็วนะครับเนาะก็ขูดเยื่อเจริญเลยเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าผมใส่ในการ เอ่อ ปล่อยให้แดดนะครับเนาะทำเหยื่อเจริญเขาแห้งนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นอันนี้นะครับเนาะ อยู่ประมาณเหรียญสิบง่ายก็เหรียญสิบพุ่นละก็อยู่ประมาณทออ่าหกหุนนะครับเนาะอ่ามันจะมีสี่นิ้วแล้วก็หกหุนนะครับเนาะอยู่ประมาณอ่าทอหกหุนใหญ่ก็ พี วี ซี นิดนึงเนาะครับเนาะการมัดเขาก็มัดอาจจะมัดสองเปาะหรือสามเปาะนะครับเนาะก็มัดให้แน่นๆเท่านั้นละมันบ่มีหยังหลายดอกนะครับเนาะมัดให้แน่นๆตามเสียกฟางเขาเนี่ยละประมาณห้าสิบเซนนะครับในการตัดเสียกฟางมามัดเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะอันเนี้ย เป็นอ่าตุ่มเก่าเนาะครับเนาะตุ่มเก่าอ่าอันเนี้ยเป็นกิ่งเก่าเนาะถ้าเฮานะครับตอนกิ่งเก่าบ่แม่นกิ่งกระโดงเนาะ โอกาสที่จะบ่ออกรากหรือว่ารากจะเดินหน่อยนะครับเนาะมันมีเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นอันนี้ตอนมาประมาณสามเดือนสี่เดือนตุ่มบักพร้าวยังบ่ทันแห้งเลยครับนี่อ่าเพราะว่าผมหันให้ถึงน้ำฝนแต่ว่าบ่เห็นรากเดินเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตุ่มที่ผมตอนใหม่คือเป็นกิ่งกระโดงนะครับเนาะ ตุ้มนะครับเนาะที่ตอนไม่เป็นกิ่งกระโดงมันแตกต่างจากกิ่งนะครับเนาะเก่ายังไดกิ่งสร้างรากสร้างใบเก่ายังไดนะครับเนาะ สังเกตเนาะกิ่งเก่าเนาะครับเนาะว่าเป็นกิ่งกระโดงมันบ่เขาก็แตกใบมาแล้วนะครับเนาะเขาก็แตกกิ่งนะครับเนาะมาแล้วนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยแล้วกิ่งมันเป็นกิ่งสีน้ำตาลเข้มไปแล้วเนาะอ่ามันก็บ่เป็นหยังดอกกิ่งสีใดก็ตามเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาแตกกิ่งอ่าแตกใบนะครับเนาะหรือแตกตาของแต่ละกิ่งออกไปแล้วนะครับเนาะการที่เขาเนาะจะแตกตาไหมหรือว่าแตกกิ่งแขนงไหมเขาก็ต้องมาตัดให้เขาแตกตรงที่กิ่งแขนงเขาหรือตาเขาก็คือซื้อนี้นะครับเนาะหรือซื้อยังซี่เนาะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นก็คือตานะครับเนาะของเขาเคยใส่แล้วนะครับเนาะมันบ่สามารถแตกซ้ำได้นะครับเนาะมันก็ต้องตัดตรงนี้นะครับเนาะในการแตกตาไหมนะครับกิ่งมันก็จะน้อยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น บ่คือกิ่งกระโดงเนาะที่เขาเรียกใส่นะครับเนาะนี่กิ่งกระโดงที่เขาเรียกใส่คือเป็นกิ่งใหญ่ นะครับเนาะประมาณซ้ำเหรียญห้าเหรียญสิบเนาะตาเนาะครับเนาะก็ยังหลายนะครับเนาะกิ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบนะครับสามสิบตาเพราะว่าเขาก็ตัดทรงอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับเนาะตายังบ่ทันได้ใส่นะครับเนาะอ่าตายังบ่ทันได้แตกแขนงเนาะอ่าเวลาไปปลูกนะครับเนาะเขาก็จะแตกกิ่งแขนงขึ้นมานะครับเนาะอ่าเพื่อที่จะเลี้ยงใบนะครับเพื่อจะเลี้ยงแขนงใหม่นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็จะเฮ็ดให้ถึกใจลูกค้าเพราะว่าเป็นกิ่งกระโดงที่ตายังบ่ทันได้ใส่งานยังบ่มีแขนงขึ้นนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้ ผมก็เลยพยายามบังคับนะครับเนาะให้ต้นนะครับกิ่งพันธุ์ผมมีกิ่งแขนงหลายๆเพื่อจะตอนนะครับเนาะในการขยายพันธุ์เองหรือจะตอนในการ ขายหรือจำหน่ายนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะผมก็เลยเลือกกิ่งกระโดงเลือกทำให้มีกิ่งกระโดงนะครับเนาะแล้วก็ตอนขายเฉพาะกิ่งกระโดงกิ่งใหญ่ๆนะครับเนาะเพื่อจะให้ถึกใจลูกค้านะครับความยาวก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเซนเปียงถึงห้าสิบเซนกองในการส่งมีประมาณนั้นนะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากได้เนาะกิ่งบักขามเลียนบักขามเทศบ่ว่าจะเป็นพันธุ์เพชรนนไทยนะครับเนาะพันธุ์เกษตรยักษ์หรือพันธุ์สีชมพูก็มีจำหน่ายนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับเนาะกิ่ง ตุ้มตอนลากเต็มเต็มนะครับถ้าลากบ่เต็มบ่ส่งบ่ขายนะครับเนาะ กิ่งบักขามเลียนบักขามเทศพันธุ์สีชมพูแล้วก็พันธุ์เพชรนนไทยนะครับเนาะสิบกิ่งแถมหนึ่งกิ่งยี่สิบกิ่งแถมสามกิ่งเนาะครับเนาะกิ่งละสามสิบห้าบาทเอาจังไดก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้สำหรับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนกะสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ